ผมก็ ขอต้อนรับครับสู่โครงการ The Astoria พหลลำลูกกานะครับ โครงการเนี้ยก็คืออยู่ภายใต้ของบริษัท Able Asset นะครับ ผมก็เอ่อเป็น ฝ่ายคือเป็นเป็น Assistant Manager ฝ่ายพัฒนาธุรกิจของของบริษัทนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา อธิบายโครงการเล่าว่าเกี่ยวกับเรื่องต้นทุนนะครับ แล้วก็แต่แต่แต่เนี้ยก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะให้น้องน้องเตย
อ่าค่ะ
น้องเตยที่เป็นเซลล์เนี่ยแนะนำโครงการเป็นแบบ
อ๋อน้องเตยอีกท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เล่าโครงการแบบว่าโครงการเป็นยังไงมีบ้านแบบไหนบ้างครับ
ได้ค่ะ
อ่ะเชิญเลยครับ
อันนี้เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะที่เดี๋ยวเดี๋ยวยืนรวมกันทางด้านนี้ก็ได้ค่ะจะได้มากันทีเดียวเนาะ
อ่าครับผมอ๋อดูตรงนี้ดูจอครับเลยได้ดูจอ
อ่า โอเคได้ค่ะอย่างแรกขออนุญาตกล่าวสวัสดีทุกท่านนะคะหนูชื่อน้องเตยเป็นเจ้าหน้าที่ขายประจำโครงการแอสโทเรียพูด
สวัสดีครับ ตีมือหน่อยครับเมื่อกี้ไม่ได้แนะนำคุณเตยนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับตัวโครงการก่อนนะคะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการบ้านเดี่ยว มีทั้งหมด หกสิบเอ็ด ยูนิตบนพื้นที่ สิบสอง ไร่
โอ้
นะคะแล้วก็จะมีบ้านทั้งหมด
ครับ
สอง แบบ เราจะแบ่งเป็น Advent กับ Alpine Advent เนี่ยก็คือจะเป็น type บ้านตัวเริ่มต้นนะคะ จะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถ หน้ากว้างประมาณ สิบสามจุดหก เมตรนะคะ อ่าและนี้พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตร แล้วก็เนื้อที่ดินจะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ ตารางวา
อืม
ราคาขายณปัจจุบันของโครงการเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้าน ประมาณนี้นะคะ แล้วโปรโมชั่นก็จะเป็น
ครับ
standard ทั่วไปตามที่โครงการอื่นๆเขามอบให้คุณลูกค้า อ่ะ
มีมุ้งลวดเด็กดัด
อ่ะอันนี้ไม่ได้มอบให้ค่ะ
ไม่มีนะ
แต่จะเป็นพวกค่าใช้จ่ายนะวันโอน พวกเครื่องปรับอากาศให้คุณลูกค้าแล้วก็ส่วนลดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็แบบบ้านแบบที่สองก็คือแบบบ้านอัลพายอันนี้จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมา
อืม
ก็คือแบบบ้านที่คุณลูกค้ายืนอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ จะเป็นบ้านตัวใหญ่ เอ่อจุด จุดขายของเราก็คือเราจะเน้นเอ่อฝ้าโปร่ง แล้วก็จะมี double volume ตรงประตูด้านหน้า ซึ่งจะสูงถึง หกเมตรยี่สิบ เลยทีเดียวนะคะ
โอ้
มันก็จะทะลุขึ้นไปถึงห้องนอนที่สอง เวลาคุณลูกค้าตื่นเช้ามาอ่ะโอเค ปลอดโปร่งมองทะลุเห็นคลับเฮาส์ด้านหน้าเลย นะคะ บ้านของเราจะเป็น สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ห้องนอนทุกๆห้องจะมีห้องน้ำเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำเอ่อรับแขก
อืม ครับ
ด้านบนเนี่ยก็จะมีเป็น area ที่คุณลูกค้าสามารถจัดเป็นโซนพื้นที่นั่งเล่นก็ได้ ไม่ต้องลงมาใช้ชีวิตข้างล่างก็คืออยู่ข้างบนก็ได้เหมือนกันนะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตร
โอ้ใหญ่มากเลย
ใช่ก็เนี่ยค่ะ แล้วก็เนื้อที่ดินเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด ตารางวา นะคะ ก็จะเพิ่มลดตามขนาดเนาะ ถ้าพื้นที่ดินใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะบวกเพิ่มตารางวาละ หกหมื่น บาท ราคาเริ่มต้นของที่นี่จะอยู่ที่ประมาณ แปด ล้านกลางๆนะคะ ราคานี้ก็คือยังไม่ได้หักส่วนลดใดๆเลย นะคะ แล้วก็คลับเฮาส์จะอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ ก็จะมีพวกลู่วิ่งมีสระว่ายน้ำอะไรให้คุณลูกค้าปกติเลย แล้วก็จะมีสวนหย่อมบริเวณด้านข้างด้วยค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ในอนาคตด้านหลังของเราจะเปิดเป็นบ้านไซส์ เอ็กซ์ แอล ซึ่งจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนะคะ ก็รวมทั้งหมดเนี่ยก็อย่างที่หนูแจ้งไปก็เป็น หกสิบสอง ยูนิต
อืม
ทั้งโครงการค่ะ
ขายไปเยอะยังครับในนี้
เอ่อตอนนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่ในระหว่างการทำสินเชื่อนะคะ แต่ที่โอนไปแล้วเนี่ยก็จะมีหนึ่งหลัง อ่า
โอ้แต่จองไปเยอะแล้วสิครับจองไปเยอะแล้ว
ขอ เออค่ะ ขอบคุณค่ะขอให้ขอให้จองได้เยอะ
เพิ่งเปิดโครงการเพิ่งเปิดมาได้สักไม่ถึงสองเดือนนะเดือน
โอ
ใช่ค่ะ
้
โครงการของเรายังเป็นโครงการน้องใหม่ในย่านนี้ด้วย เนื่องจากเราเป็น
อืม
developer ที่กำลังเติบโต
สองเดือน
ต่อไปจะเข้าตลาดหลักทรัพย์
นะคะ
ครับ
อนาคตค่ะ
ครับชัวร์
พยายามอยู่ครับพยายามครับ
อนาคต <laughs> ได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงการตอนนี้เรียบร้อยแล้ว หนูขออนุญาตส่งมอบต่อให้ทางพี่เจมบีบีได้อธิบายข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
เนี่ยนะครับก็คือทำเลเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นทำเลของบ้านที่แพงมากนะจนกระทั่งแบบเอ่อพอมันมีรถไฟฟ้าคูคตเนี่ยมันทำให้แบบ กลุ่มคนที่มาอยู่แหละครับมันเปลี่ยนก็คือเดิมทีอาจจะเป็นคน local หมดเลยนะครับเราทำศึกษาข้อมูลกลุ่มโปรไฟล์ลูกค้าจะเป็น local หมดเลยตอน พอหลังจากรถไฟฟ้าคูคตเปิดเนี่ยมันมีทั้งคน local แล้วก็คนทำงานในเมือง